สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวหนังสือนะคะ ชื่อว่านักสะสมความรู้สึกนั่นเองค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ สำนักพิมพ์ก็คือ Spring Book นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ผู้เขียนนะคะก็คือคุณพาขวัญนั่นเองค่ะ จัดอยู่ในหมวดวรรณกรรมนะคะ สำหรับหนังสือนักสะสมความรู้สึกนะคะ เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เกิดขึ้นของคุณพาฝัน เป็นการจดจำเรื่องราวระหว่างทางต่างๆนะคะ โดยที่แค่มีคนรู้ว่าเรากำลังเจอกับอะไรอยู่ เราก็รู้สึกดีมากๆแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าในบางเรื่องเนี่ยเราไม่ได้พบเจอเรื่องราวแบบนั้นเพียงแค่คนเดียว เราไม่ได้รู้สึกแย่แบบนั้นเพียงแค่คนเดียวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างบทความที่ชื่นชอบนะคะ เช่น เรื่องบางเรื่องดูเหมือนจะสวยงามกว่าเวลาที่มันเป็นแค่ความทรงจำ อะไรที่แก้ไขได้ก็แก้ไข อะไรที่แก้ไขไม่ได้ก็อย่าไปเสียเวลาจมอยู่กับมัน ตัดสินใจไปแล้วก็ต้องยอมรับผลของมันให้ได้ ที่ใครบางคนบอกไว้ว่าโตขึ้นแล้วจะเข้าใจ เราต้องโตอีกแค่ไหนกันนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือเรื่องนักสะสมความรู้สึก